ลำดวนคนบาป ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบทห่างไกล เส้นทางคดเคี้ยวกลางป่าดง พื้นดินแตกระแหงในฤดูแล้ง แต่กลับชุ่มฉ่ำในฤดูฝน ผู้คนยังพึ่งพาธรรมชาติในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการทำนา ทำไร่ เลี้ยงวัวควาย ทุกชีวิตดำเนินไปตามวิถีบ้านนอกอย่างเรียบง่าย แต่ในความสงบของหมู่บ้านนี้กลับมีหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นที่ร่ำลือของชาวบ้านเสมอ นางมีนามว่าลำดวน ลำดวนไม่ใช่หญิงสาวขี้ริ้วขี้เร หากมองเผินๆ นางก็จัดว่าเป็นคนมีเสน่ห์พอตัว ดวงตาคมเข้ม มีท่าทีเย่อหยิ่ง ไม่ค่อยพูดค่อยจากับใคร เว้นเสียแต่เวลาอยากจะเอาชนะหรือมีผลประโยชน์ นางจึงจะยิ้มแย้มให้คนรอบข้างบ้าง แต่ลำดวนเป็นคนรักแรงเกลียดแรง อย่างรุนแรงยิ่งหากนางชอบใครขึ้นมา นางก็จะทุ่มเทหมดทั้งใจ แม้เพียงชายหนุ่มเดินผ่านแล้วหันมายิ้มให้ นางก็จะคิดไปเองว่าเขาหมายปอง นางฝันหวานไปไกล ทั้งที่อีกฝ่ายมิได้ติดใจอะไรเลยสักนิด ลำดวนมิได้ใช้วิธีเช่นหญิงทั่วไป ที่จะจีบหรือรอให้ชายเอ่ยปาก แต่นางกลับเลือกทางลัด นางมักจะไปหาหมอผีแก่ๆคนหนึ่งที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าช้าชื่อว่าปู่ชวด ชายแก่ผิวเหี่ยวเหมือนหนังควายตากแห้ง เสียงแหบพร่า นั่งอยู่ในเพิงมุงจาก ที่มีกลิ่นธูปควันดำคลุ้งเต็มไปหมด ข้าหลงรักไอ้มั่น มันยิ้มให้ข้า มันต้องมีใจแน่พ่อปู่ ช่วยทำของให้มันรักข้าเหมือนคนคลั่งหน่อยเถอะ ลำดวนเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจัง ปู่ชวดแค่นเสียงหัวเราะเบาๆ ก่อนจะหยิบถุงผ้าแดงออกมา ในนั้นมีของแปลกประหลาด เช่น เศษเล็บคนตายน้ำมันพราย น้ำหมากเปื้อนเลือดสัตว์ เอานี่ไป หยอดใส่น้ำแกงให้มันกิน ไม่นานมันก็จะมาหลงเองไม่รู้ลืม ปู่ชวดว่า ลำดวนก็เชื่อสนิทใจ หลังจากลำดวนเอาของพวกนั้นไปทำตาม นางก็ไปยืนรอมั่นที่ทุ่งนา รอแล้วรอเล่า แต่มันก็ยังไม่เคยแสดงท่าทีว่าชอบนางแม้แต่น้อย แต่เพียงแค่มั่นยิ้มให้อีกครั้งหนึ่ง เพราะเห็นหน้าคุ้นๆ ลำดวนก็คิดทันทีว่า ของได้ผลแล้ว จากนั้นไม่นาน ลำดวนก็เริ่มเข้าไปหามั่นบ่อยขึ้น ทำกับข้าวไปให้ ทั้งที่ชายหนุ่มเองก็ออกอาการรำคาญ นางก็ยังไม่รู้ตัว จนกระทั่งวันหนึ่ง มันพูดตรงๆว่า เขามีหญิงที่รักอยู่แล้ว ข้าไม่ได้คิดอะไรกับเองเลยนะลำดวน ข้ามีคนที่ข้าจะขอแต่งงานด้วยแล้ว ประโยคนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ ลำดวนกลับไม่ยอมรับความจริงแต่นางกลับคิดว่า คงมีคนกันของแน่ๆต้องมีใครแอบถอนของหรือว่าขัดขวางนับแต่นั้นลำดวนยิ่งจมลึกในโลกไสยศาสตร์หากใครมองนางด้วยสายตาไม่พอใจหรือพูดจาแขวะนางก็จะรีบกลับบ้านจุดธูปดำตั้งจิตอาฆาตหรือไม่ก็เดินทางไปหาปู่ชวดเพื่อทำของต่ำใส่จะด้วยความบังเอิญหรืออย่างไรมิทราบคนที่นางโกรธเกลียดและทำของต่ำใส่นั้นมีอาการเพียงแค่ไอหรือจามลำดวนก็มั่นใจ นี่แหละฝีมือข้าของแรงนัก นางเริ่มหลงทางของชีวิตโดยไม่รู้ตัวเชื่อมั่นแต่ไสยเวทมองว่าความรักและการใช้ชีวิตต้องใช้ไสยศาสตร์ควบคุมและความเกลียดก็ต้องใช้ของต่ำกำจัด วันเวลาผ่านไป จากหญิงสาวที่มีเสน่ห์นางกลับกลายเป็นคนจิตใจขุ่นมัวผิวพรรณคล้ำเสียจากการหมกตัวอยู่แต่ในห้องน้ำไม่ค่อยดื่มข้าวปลาไม่ค่อยกินนอนกับผ้ายันห้อยเครื่องรางหลายสิบเส้นทั่วตัวเสื้อผ้าหลุดรุ่ยผมเผ้ายุ่งเหยิงไม่สนใจแม้แต่จะอาบน้ำหรือล้างหน้า หลังจากลำดวนเริ่มจมลึกในไสยศาสตร์ความเป็นหญิงสาวที่เคยมีรอยยิ้มและแววตาสดใส กลับหายไปหมดสิ้นร่างกายผายผอมเสื้อผ้าขาดวิ่นเปื้อนกลิ่นธูปดำและน้ำมันพรายชาวบ้านพากันหวาดกลัวเมื่อพบเห็นไม่เว้นแม้แต่พ่อแม่ของนางเองเจ้าวัยกับนางชื่นเป็นสองตายายที่เลี้ยงดูลำดวนมาตั้งแต่นางยังแบเบาะถึงแม้ชีวิตจะยากจนหาเช้ากินค่ำแต่ก็ประคับประคองจนลูกเติบโตขึ้นมาได้อย่างมีอันจะกิน แม้จะไม่มีทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่ครอบครัวก็เคยอบอุ่นจนกระทั่ง ลำดวนเอ๋ยลูกเป็นอะไรไปทำไมหน้าตาโทรมเช่นนี้กลิ่นตัวก็เหม็นกลิ่นธูปดำเหม็นคลุ้งทั้งบ้าน นางชื่นเอ่ยถามด้วยความเวทนา แม่เป็นห่วงเอ็งนะลูกคนเขาลือกันทั้งหมู่บ้านว่าเอ็งไปยุ่งกับของต่ำหมอผีปู่ชวดอะไรนั่นเลิกได้เลิกเถอะลูกมันไม่ดีนะ เจ้าวัยเสริมเสียงเบาลำดวนที่กำลังนั่งกรีดใบตองใส่น้ำมันพรายอยู่ถึงกับวางของลงกระแทกพื้นแล้วลุกขึ้นมาจ้องหน้าพ่อแม่ด้วยสายตาแข็งกร้าว พ่อกับแม่ไม่ต้องมายุ่งกับข้าหรอกข้ารู้ว่าพวกท่านน่ะไม่เคยเข้าใจข้าเอาแต่ห้ามเอาแต่ขัด ข้าเชื่อในของข้าเห็นผลของมันมากับตา ลำดวนตะโกนลั่นนางเชื่อสนิทใจว่าพ่อแม่ของตนกำลังเป็นอุปสรรคขัดขวางเส้นทางความรักเส้นทางไสยศาสตร์เส้นทางที่นางหลงคิดไปเองว่าคือความยิ่งใหญ่ของตน แม้เจ้าวัยกับนางชื่นจะพยายามพูดดีๆด้วยน้ำตาแต่กลับโดนลำดวนผลักอกจนล้ม คืนนั้นเองลำดวนเดินเท้าเปล่าฝ่าความมืดลัดเลาะทุ่งนาจนถึงกระต๊อบของปู่ชวด หมอผีเฒ่าผู้อยู่กลางป่าช้า นางหอบเบี้ยสองกำมือไปแลกสิ่งที่เรียกว่าความสงบ ในตัวนางเชื่อว่าเป็นวิธีจัดการกับคนที่ขัดใจ ปู่ข้าจะให้ท่านทำของใส่พ่อแม่ข้า ลำดวนพูดชัดถ้อยชัดคำ หืม เอ็งว่าอะไรนะลำดวน ปู่ชวดถามกลับทันทีสีหน้าผิดแปลกไป พ่อแม่ข้าน่ะขัดขวางข้าทุกทางข้าทนไม่ไหวแล้วข้าอยากให้พวกเขาเงียบไปข้าจะได้อยู่กับทางของข้าไม่ต้องมีใครมาพูดมากน่ารำคาญ นางย้ำพร้อมยื่นเบี้ยในมือ ปู่ชวดเงียบไปพักหนึ่งแววตาเขาลึกๆมีบางอย่างที่แม้แต่ลำดวนก็มองไม่ออก การทำของใส่พ่อแม่มันเป็นบาปหนักนะลำดวนมันไม่ควรทำ เสียงเฒ่าสั่นๆแฝงความหวั่นไหวแต่ลำดวนกลับไม่ใส่ใจ นางพูดเหมือนคนสิ้นสติ ท่านเป็นหมอผีไม่ใช่หรือถ้าข้าจ่ายเบี้ยให้ท่านท่านก็ต้องทำให้ข้า มือของนางยื่นเบี้ยเข้าไปตรงหน้าหมอผีชรามองมันนิ่งๆแล้วสุดท้ายก็รับไปอย่างลังเลงั้นเอ็งก็เอาไปน้ำมันกลั่นจากเถ้ากระดูกคนตายเอาไปป้ายเสานอกเรือนข้าไม่รับรู้อะไรอีกแล้วนะ ลำดวนกลับบ้านตอนตี 3ก่อนรุ่งสางนางถือขันน้ำมนต์ดำและน้ำมันกลั่นแปลกๆเดินย่องๆออกไปหน้าบ้านป้ายน้ำมันตามเสาเรือนและรอบชายคาพร้อมพึมพำถ้อยคำอาถรรพ์ ให้พวกมันเงียบให้พวกมันป่วยให้มันกลัวอย่ามายุ่งกับข้าอีกลมวูบหนึ่งพัดผ่านใบไม้แห้งปลิวว่อนไก่ขันเป็นจังหวะขาดห่วงนางหัวเราะเบาๆแล้วเดินกลับเข้าเรือนไปด้วยความพอใจในใจ3 วันถัดมานางชื่นเริ่มไอไม่หยุดอาเจียนตลอดเวลากินข้าวไม่ลงน้ำตาไหลโดยไม่ทราบสาเหตุส่วนเจ้าวัยก็เป็นเช่นกันชาวบ้านแถวนั้นกระซิบกันเป็นเสียงเดียวกันว่านางลำดวนมันเริ่มจะเข้าขั้นบ้าขึ้นทุกทีบางทีมันอาจจะทำของใส่พ่อแม่ก็ได้แต่สำหรับลำดวนกลับนั่งยิ้มเยาะอย่างสะใจเหมือนว่าสิ่งที่นางทำคือชัยชนะ นางไม่รู้เลยว่าโลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่าบาปกรรมและมันไม่จำเป็นต้องรอถึงชาติหน้าเสมอไปลำดวนเห็นนางชื่นแม่ของตนเริ่มไอแรงๆตัวร้อนจนหน้าซีดเผือดและเจ้าไหวผู้เป็นพ่อก็เริ่มบ่นเวียนหัวตัวสั่นลำดวนกลับไม่มีท่าทีที่จะมีความเป็นห่วงเป็นใยแม้แต่น้อยนางกลับไปแอบนั่งยิ้มอยู่ใต้ถุนบ้านแล้วคิดว่าของต่ำที่นางทำคงออกฤทธิ์แล้วแน่ๆนางเก็บซ่อนเครื่องใส่เวทไว้ในโอ่งเก่าใต้ถุนบ้าน จุดธูปดำผูกเชือกมนไว้กับเส้นผมพ่อแม่ห่อผ้าขาวมัดติดกับกระเบื้องปูนจากหลังคาเก่าใจนางยิ่งสะใจไม่เห็นทั้งสองคนไอจนหอบเดินแทบไม่ไหว ขอให้ล้มหมอนนอนเสื่อไปเลย อย่ามายุ่งเรื่องของข้านี่นัก ลำดวนพึมพำออกมาเบาๆ ใต้ต้นกล้วยหลังบ้านในคืนเดือนมืด แต่แล้วผ่านไปเพียง 4-5 คืน อาการของเจ้าวัยกับนางชื่นก็ค่อยๆดีขึ้น หลังต้มสมุนไพรดื่มตามตำรับชาวบ้าน อาการไข้หวัดก็หายตามธรรมชาติ นางชื่นยังกลับมาหุงหาอาหาร เดินไปเลี้ยงไก่หลังบ้านได้เหมือนเดิม เจ้าวัยก็ออกไปเดินดูนา หาบน้ำมาต้มข้าวได้เช่นเคย ลำดวนรู้สึกไม่พอใจยิ่งนัก นางเดินกระฟัดกระเฟียดกลับเข้าห้อง พึมพำกับตนเองด้วยน้ำเสียงขุ่นโกรธ ปู่ชวดเอ้ย ไหนบอกว่าของแรงของแท้ ของต่ำของแกน่ะ มันหมดฤทธิ์แล้ว นางมองเทียนดำที่จุดไว้จนหัวเทียนไหม้เกรียม และพวกเครื่องใส่ในห่อผ้าอย่างแค้นใจ นางเริ่มตั้งข้อสงสัยในความเก่งของปู่ชวด คิดว่าแกคงหลอกตนมาเป็นปีๆ เพื่อเอาของเซ่นไหว้ไปวันๆ ในที่สุดลำดวนจึงตัดสินใจแน่วแน่ จะลงมือทำของใส่คนอื่นด้วยตัวเอง นับแต่นั้นมาวันๆลำดวนไม่ยอมลงจากเรือน นางขังตัวเองอยู่ในห้องไม้เล็กๆ มืดทึบที่อยู่ปลายเรือน นางเอาผ้าดำมาปิดหน้าต่าง จุดเทียนดำไว้แทบทั้งวัน กลิ่นธูปเหม็นไหม้คลุ้งตลบอบอวน จนแมวที่บ้านยังไม่กล้าเข้าใกล้ บนพื้นไม้ลำดวนขีดอักขระโบราณด้วยผงถ่านบด ผสมเลือดไก่ที่แอบลอบฆ่าในยามค่ำคืน เส้นผมของคนในหมู่บ้านที่นางเกลียดชังก็ถูกเก็บมารวมไว้ บางคนแค่เดินสวนกันแล้วทำหน้ายิง นางก็โกรธ บางคนแค่พูดเสียงแข็งใส่ ลำดวนก็จัดการเขียนชื่อเอาไว้ เตรียมทำของใส่ทีละคน นางพูดกับเครื่องใส่เหมือนเป็นคนจริง เอ็งทำให้มันท้องเสียตายก็ได้ หรือว่าจะให้ลุกไม่ขึ้น เอาให้หนัก คนไหนเคยเมินข้า คนไหนเคยหัวเราะเยาะข้า ขอให้มันโดนของจนลงแดง เสียงพึมพำดังแผ่วเบาแต่ชวนขนลุก ลำดวนยิ่งหมกมุ่น ยิ่งเหมือนถูกกลืนจิตใจ เข้าไปอยู่ในโลกมืดอย่างถอนตัวไม่ขึ้น เจ้าวัยกับนางชื่นเองก็รู้สึกถึงความผิดปกติของลูกสาว ตะเกียงหน้าห้องลำดวนมักติดอยู่ทั้งคืน เสียงขลุกขลักแปลกๆ และกลิ่นธูปแรงจนแสบจมูก ทำให้สองเฒ่าเริ่มไม่เป็นอันกินอันนอน คืนหนึ่งขณะที่นางชื่นจะเดินเอาน้ำใบเตยไปให้ลูกสาว นางแง้มประตูดูแผ่วเบา แล้วถึงกับผงะถอยหลังแทบไม่ทัน ภาพที่นางเห็นคือลำดวนกำลังใช้มีดจิ้มเลือดไก่หยดลงในน้ำสีดำครับ พร้อมกับพึมพำด้วยถ้อยคำที่นางไม่เข้าใจ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของลูกสาวที่เคยออดอ้อนใส่นางเมื่อครั้งยังเยาว์ หากแต่เป็นเสียงสั่นๆ ที่ฟังดูน่ากลัว จนหัวใจผู้เป็นแม่หล่นวูบ น้ำเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของลูกสาว นางชื่นไม่กล้าเอ่ยปากห้ามเพราะรู้ว่าหลงไปไกลเกินกว่าจะใช้คำพูดเตือน นางจึงได้แต่เดินกลับไปอย่างเงียบๆดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความเจ็บปวดเจ้าวัยเมื่อรู้เรื่องจากภรรยาก็ได้แต่นั่งถอนหายใจ ลูกเอ๋ยไปไกลเสียจนหาทางกลับไม่เจอแล้ว แต่กรรมไม่เคยละเว้นใครสิ่งที่ลำดวนไม่รู้ก็คือของที่นางทำด้วยความโกรธและอาฆาตนั้นมันไม่ได้ส่งผลกับใครแต่ว่ามันกลับส่งผลกับตัวของนางเองเมื่อจิตของลำดวนดำมืดลงเรื่อยๆราวกับหลุดออกจากโลกของคนทั่วไป นางก็เริ่มห่างไกลจากความจริง ห่างไกลจากความรักและหลงอยู่ในห้วงอำนาจของความอาฆาตแค้นพ่อแม่ของนางเจ้าวัยและนางชื่นได้แต่เฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงของลูกด้วยหัวใจที่เจ็บปวด สองเฒ่าจึงคิดตัดสินใจไปขอร้องปู่ชวด หมอผีผู้แก่ชราผู้เคยสอนลำดวนให้รู้จักศาสตร์ไสย ในคราวก่อนหวังว่าท่านจะช่วยพากลับสู่ทางสว่างได้ เจ้าวัยกราบลงแทบเท้าปู่ชวดเสียงสั่นเครือ ช่วยทีเถิดพ่อเฒ่าลูกข้าเปลี่ยนไปหมดแล้ว นางไม่ใช่ลำดวนคนเดิมที่ข้าเคยอุ้มเล่นอีกต่อไป นางใจดำยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปู่ทวดถอนหายใจหนักเดินไปยังเรือนของลำดวนในเย็นวันหนึ่ง นำเครื่องใส่โบราณติดตัวมาด้วยหวังพูดเกลี้ยกล่อมหลานสาวแต่ทันทีที่ปู่เฒ่าเหยียบขึ้นเรือนลำดวนกลับหัวเราะเย้ยหยันอย่างไม่ไว้หน้า ไงล่ะตาแก่นึกว่าจะมาอวดดีอีกใช่ไหม ของที่ข้าทำมันแรงกว่าของเจ้าหลายขุมนัก ไม่ต้องมาสอนข้าอีกของข้านี่แหละของจริง นางสะบัดมือลั่นเสียงใส่ปู่ชวดจนมือไม้สั่นใบหน้าแดงก่ำด้วยโทสะ เจ้ามันแค่คนลวงโลกที่ของไม่แรงเพราะเจ้าน่ะมันหมดฤทธิ์ไปนานแล้วไอ้แก ปู่ชวดได้แต่ยืนนิ่งสีหน้าเศร้ายิ่งกว่าคำดาเขารู้แล้วว่าเด็กคนนี้ถลำลึกไปไกลเกินกว่าจะยื้อ หลังจากวันนั้นลำดวนก็ไม่เปิดประตูให้ใครเข้าใกล้อีกเลย นางขังตัวอยู่แต่ในห้องทำพิธีต่อ ใบหน้าเริ่มซีดเซียวอิดโรยดวงตาว้าวอนคล้ายคนหมดชีวิตจิตใจ แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยไฟริษยา คืนหนึ่งลำดวนจุดธูปดำจุดเทียนดำวางเรียงรอบกระถางดินเผาที่เต็มไปด้วยเศษใบไม้แห้งเส้นผมเลือดไก่และชื่อของคนที่เธอเกลียดเขียนใส่ใบตองวางไว้เต็มพื้นนางตั้งใจจะทำพิธีสาปส่งครั้งใหญ่ หวังให้คนในหมู่บ้านได้รับเคราะห์กรรม แต่ในขณะที่กำลังพึมพำบทสาปบรรยากาศมืดทึมและอากาศอบอ้าวจากเปลวเทียนที่ลุกโชติช่วงรอบตัวทำให้นางเผลอเอนหลังพิงฝาและผล็อยหลับไปโดยไม่รู้ตัว และแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เทียนดำเล่มหนึ่งล้มลงกระทบกับใบไม้แห้งใต้กระถาง เสียงไฟดังขึ้นอย่างรวดเร็ว ไฟลุกลามติดผ้ากระดาษและฟางที่กองอยู่เต็มพื้นห้อง เปลวเพลิงโหมกระหน่ำคล้ายโกรธแค้น ไฟแค้นที่นางปลุกไว้ทั้งในจิตใจและในพิธีกรรม มันหวนกลับมาเผาผลาญผู้สร้างเสียเอง ลำดวนสะดุ้งตื่นด้วยเสียงแตกของไม้และกลิ่นควันฉุน แต่ในอากาศที่หนาทึบและเปลวไฟรอบด้านทำให้เธอสำลัก หายใจไม่ออก และขาอ่อนแรงเสียจนลุกไม่ไหว นางตะเกียกตะกายไปที่ประตู แต่เปลวไฟก็แผดเผาฝาไม้จนถล่มลงมาทับร่าง กว่าจะมีใครรู้เหตุการณ์ก็สายไปแล้ว เจ้าวัยกับนางชื่นเพิ่งกลับจากงานแต่งบ้านผู้ใหญ่ เดินมาพบไฟลุกท่วมเรือนลูกสาว ชาวบ้านหลายคนกำลังวิ่งเอาน้ำดับไฟ แต่ไฟกลับลุกแรงราวกับไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ เสียงกรีดร้องของนางชื่นดังไปทั่ว ลูกค่ะลำดวนยังอยู่ในนั้น มือไม้พ่อแม่สั่นเทา ดวงตาเบิกโพรง น้ำตาไหลไม่ขาดสาย แต่ทุกอย่างก็จบลงแล้ว รุ่งเช้าเมื่อเพลิงสงบ เหลือเพียงโครงเรือนไม้ไหม้เกรียม แล้วร่างของลำดวนที่ไร้วิญญาณ ท่ามกลางเศษเทียนดำ ธูปไหม้ และกระดาษแช่งที่ปลิวว่อนอยู่รอบตัว ลำดวนได้ชดใช้กรรมที่มีทั้งหมดของตนเองแล้ว ทั้งความอาฆาตพยาบาทและความหลงผิด ความอกตัญญูต่อพ่อแม่ และการย่ำยีศีลธรรม ใครที่คิดร้ายต่อผู้อื่นย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้นคืนอย่างสาสม เพราะไฟที่จุดขึ้นจากใจตน ย่อมย้อนกลับมาเผาตนเองก่อนเสมอ